สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องการสร้างศรัทธาให้ผู้คนยอมรับ คนส่วนใหญ่พอมีศรัทธาได้ระยะหนึ่งสุดท้ายคนก็ไม่ยอมรับเป็นเพราะอะไรกันแน่เราจะมาค้นหาคำตอบจากดร.สมชายนะครับหัชรีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับสวัสดีครับดร.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือคนส่วนมากเนี่ยการใช้ชีวิตวิถีชีวิตนี่ มองเห็นคนอื่นว่าโอ๊ยคนนี้น่าศรัทธาจังเลยคนนี้ดีจังเลยคนนู้นเก่งจังเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเกิดจากอะไรฮะ
ครับก็ต้องบอกว่า ความศรัทธาก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานระดับหนึ่งนะฮะต้องบอกว่านานพอสมควรเลยนะครับ
ครับ หมายถึงสะสมมาเลยไง
คือการที่จะทำให้เกิดความศรัทธาเนี่ยสิ่งที่คนจะนึกถึงแล้วก็ศรัทธาผู้นั้นหรือว่าศรัทธาอะไรก็ได้สักเรื่องเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเกิดความเชื่อ แล้วก็เกิดความ เรียกว่าการต่อเนื่องนะฮะต้องพูดว่า คำว่าต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเชื่อแล้วก็จนกระทั่งเกิดซ้ำๆบ่อยๆจนกระทั่งสิ่งเหล่านั้นน่ะ เป็นสิ่งที่เขาศรัทธาหรือคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รับการรับรู้อะไรบ่อยๆจนกระทั่งเกิดความเชื่อ แล้วก็เป็นความศรัทธา
อืม
อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของความศรัทธาที่โดยภาพโดยรวมนะที่คนเขารับรู้กัน
อืม ครับ อ่า
แต่ว่าในแง่ของความศรัทธาเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็นึกว่าก็ฟังดูก็ศรัทธาก็จบใช้ได้
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องคำว่าศรัทธาเนี่ยเอามาใช้ได้กับ ตัวเราได้อย่างดีเพราะว่าเอาความศรัทธาในแง่ของการที่เราจะศรัทธาตัวเราศรัทธาสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรือเรากำลังนับถืออยู่หรือศรัทธาในแนวทางที่เราทำอยู่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าความศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า เป็นองค์ประกอบ
ครับ
เป็นสิ่งที่เป็นสาระสำคัญเป็นเรื่องหลักของชีวิตเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะถ้าเราขาดศรัทธาเสียแล้วเนี่ย เราก็ไม่อยากทำอะไรแล้วก็
อืม
จิตใจก็หมดไปนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะเรานึกถึงว่าเขาบอกว่าเวลาเสียเงินเนี่ยมันเสียเงินหาใหม่ได้
ครับ
เขาจะเปรียบเทียบว่า เหมือนเสียเงินเนี่ยเสียสัก10 นะ
อืมอืม
แล้วพอเสีย ชื่อเสียงนะฮะ
ครับ
ก็บอกว่าเสียร้อย นะฮะก็อาจจะแหมมันชื่อเสียงหมดไปเลย
อืม
นะครับพอชื่อเสียงหมดเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า คนไม่ศรัทธาละ
ผมถามนิดนึงดรผมเห็นมาเยอะนะบางคนนะโอ้โหได้รับความศรัทธาจากผู้คนจำนวนมากเลยแต่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเอง
นะครับ ครับ ครับ
ไม่ถึงขั้นจะเป็นจะตายนะแต่รู้ว่าผิดพลาดแหละพูดถึงนะ
ครับครับ
พลังศรัทธาทำไมหมดไปไม่มีเหลือเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ก็บางครั้งเนี่ยนะฮะคนก็ศรัทธาใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็คาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นในตัวคนคนนี้หรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
อ่า ครับ
แต่พอมารู้ความจริงว่ามันไม่ใช่
อืม
มันก็ขาดศรัทธาไปพอหมดศรัทธาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็มองข้ามไปก็คือเลิกมองคนนั้นไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามว่าถ้าเราหมดศรัทธาเนี่ยหรือว่าคนอื่นหมดศรัทธาเราเนี่ยเราจะทำอย่างไร
อืม
ความศรัทธานั้นเนี่ยบางครั้ง มันไม่ได้หมายความว่าวันนี้หมดแล้วหมดเลยนะ แต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยความศรัทธาคนอื่นจะมองเราแล้วไม่ศรัทธาเราไม่เป็นไรครับ
ครับ
แต่ตัวเราเองถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ยังดีอยู่ แล้วก็ยังมีความศรัทธาในสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่
อืม
ตัวเราเองเนี่ยนะครับต้องศรัทธาตัวเอง
อันดับแรกเลย
อันดับแรกเลยคือต้องศรัทธาในสิ่งที่เราทำอยู่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราบอกว่าหลายคนในเวลาจิตตกนะฮะเวลาเกิดความไม่มั่นใจเนี่ยความไม่มั่นใจไม่เกิดขึ้นหรือว่าเกิดไม่รู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้วเนี่ย
ครับ เออ
ตัวเองก็ไม่ศรัทธาตัวเองด้วยนะคือไม่มั่นใจตัวเองเพราะความไม่มั่นใจเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็เกิดความไม่เชื่อพอไม่เชื่อก็เกิดรู้สึกว่า หรือไม่มั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมเรียกว่าไม่ศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำก็ล้มเลิกความคิดที่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือเดินมาสักพักหนึ่งเดินมาครึ่งทางเจอใครติหน่อยเจอใครว่าหน่อยหรือว่า
ครับ อืม
เริ่มรู้สึกว่าคนอื่นเขาบอกว่าเนี่ยทำผิดนะ จริงๆยังตอบไม่ได้ผิดหรือไม่ผิด
ครับ
อาจจะไม่เขาไม่ศรัทธาเราเราก็เลยหมดศรัทธาตัวเองเหมือนกัน
ไม่มั่นใจ
เพราะเป็น มันก็ไม่เกิดประโยชน์อ่ะ
ครับ
ก็จบไปเลย
เออสรุปแล้วว่าเราเนี่ยจะถ้าเกิดเราจะสร้างศรัทธาให้คนเขายอมรับเราเนี่ยมันต้องเริ่มต้นเอาแบบเริ่มต้นเลยว่า ทำยังไง
คือพูดถึงความศรัทธานะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรานึกถึงภาพโดยรวมก่อน
ครับ
นะว่าความศรัทธาเนี่ย ถ้าเราบอกว่าความเชื่อใจหรือการที่เราเชื่ออะไรซะแล้วแต่เนี่ยนะฮะมันต้องมีพื้นฐานอย่างภาพที่เราโชว์บนจอเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ที่เราอยากจะเห็นว่าความศรัทธานี่เกิดจากตรงไหนความศรัทธาก็มีองค์ประกอบตั้งแต่การช่วยเหลือนะครับมีขั้นมีตอนนะครับ
อืม
สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะให้ใครศรัทธาเราเนี่ย หรือเราจะศรัทธาใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีคนที่ช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือเขา คือมีองค์ประกอบของความช่วยเหลือจากฐานตัวล่างเลยเนี่ยนะครับที่เราเห็นเป็นสีแดงนะฮะ
ครับล่างสุด
ล่างสุดเลยนะครับถ้าวันนี้เราบอกว่าเราช่วยเหลือใครสักคนหรือคนช่วยเหลือเราสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานเนี่ยเริ่มต้นจากความช่วยเหลือหลังจากนั้นเนี่ยก็มีความพยายาม
ครับ
คือการช่วยเหลือเนี่ยมันมีการช่วยเหลืออย่างแบบต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนะ
อืม
บางครั้งช่วยเหลือแป๊บเดียว ก็ช่วยเหลือแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าช่วยเหลือแล้วก็ศรัทธาแล้วไม่ใช่ครับองค์ประกอบของความศรัทธาคือต้องมีความช่วยเหลือความต่อเนื่องของความช่วยเหลือความพยายามเมื่อเจอปัญหาก็ยังช่วยอยู่
อืม
ไม่ล้มเลิกความคิดว่าจะไม่ช่วยนะ
ครับ
เจออุปสรรคก็ยังพยายามอยู่พยายามจะช่วยเหลือและหลังจากความพยายามแล้วเนี่ยพยายามแล้วนะแต่อาจจะไม่ใส่ความตั้งใจลงไปเขาเรียกว่าความมุ่งมั่น
ฮะ
ความมุ่งมั่นเพราะฉะนั้น ไอ้ชั้นที่3เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเราดูจากตรงนี้
สีน้ำเงินนะ
นะครับสีฟ้าฟ้าเนี่ยนะครับเธอบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่า
<coughs> เออสีฟ้า ความมุ่งมั่น
support ไหมความพยายามมี attempt ไหมแล้วก็ strive ไหมก็คือว่ามีความมุ่งมั่นไหม
ครับ
ปรากฏว่าคนไม่มุ่งมั่น พอไม่มุ่งมั่นมันก็จบอยู่แค่นี้ความศรัทธาก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของความศรัทธาเนี่ยก็ต้องมีบันไดขั้นขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าท่านนับจากตรงนี้มีทั้งหมด6ขั้นเนี่ยนะครับถ้าวันนี้คนจะศรัทธาเนี่ยเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นให้เขาเห็นว่าเรามีความมุ่งมั่น
ครับ
ในการที่จะช่วยเหลือในการที่จะ
ที่ ที่ อืม ที่จะทำสิ่งนี้ไหม
ทำแก้ปัญหา
อ่า
อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความยั่งยืนนะมุ่งมั่นเสร็จ
อ่า
อาจจะแบบสักพักหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
อาจจะไม่ยั่งยืนคือความต่อเนื่องเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จ
เออ
แล้วก็อาจจะแบบไม่ต่อเนื่องคือไม่เกิดความยั่งยืนของความช่วยเหลือที่สำเร็จนั้นอาจจะช่วยเหลือที่แล้วก็แล้วแต่
ครับ
แล้วก็ล้มเหลวสมมติว่าช่วยเหลือพยายามก็แล้วมุ่งมั่นกันแล้วแต่ทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สำเร็จไม่เกิดความยั่งยืนของความสำเร็จนั้นๆถามว่าคนศรัทธาไหม
อืม ครับ มันก็ไม่ศรัทธาเขาเรียกว่าเลิกกลางทางไหมอย่างนี้
ไม่ศรัทธา ต้องมีองค์ประกอบของความยั่งยืนของความสำเร็จหรือความก้าวหน้าด้วย
เออ
นะครับแล้วมีอะไรอีกครับ พอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันยั่งยืนคือมีอะไรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเป็นความมั่นคง พอความมั่นคงที่เกิดคือยังไงก็เชื่อพอเริ่มมั่นคงปุ๊บเนี่ย พอพูดถึงความมั่นคงคนก็รู้สึกเชื่อละ พอความเชื่อมาเนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าความเชื่อใจก็เกิดขึ้น
อืม
ก็ยังไงก็แล้วแต่สมมุติว่า เราบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยช่วยเหลือเรามาเขาช่วยอย่างเขาด้วยความพยายามเจออุปสรรคเขาพยายามแล้วความพยายามจะเจอยากแค่ไหนก็มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาไม่เจอปัญหาแล้วก็แบบเจอแล้วเจออีกก็ยังเลิกไปหรือบางคนเจอมาครึ่งทางบอกเลิกแล้วไม่ไหวปัญหาใหญ่เหลือเกิน
ครับ เออ
แต่คนคนนี้เนี่ยมุ่งมั่นมากเลยที่จะแก้ปัญหาให้
เขาเรียกว่าไม่ยอมแพ้ชะตา
ไม่เคยยอมแพ้เลย
เออ
แล้วการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็เกิดความยั่งยืนของการแก้ปัญหาคือเจอปัญหาอะไรก็แก้ได้หมด
อืม
และการแก้นี้เนี่ยก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันมั่นคงเรื่อยๆ พอมั่นคงเรื่อยๆคนก็เชื่อใจ พอความเชื่อใจเกิดเนี่ยถามว่าองค์ประกอบทั้งหมดนี่คือความศรัทธาไหมใช่ ขาดข้อใดข้อหนึ่งได้ไหมไม่ได้
อืม
นะครับฉะนั้นบางทีเขาบอกเอ๊ะทำไมคนนี้ศรัทธาและทำไมไม่เห็นตั้งใจอย่างที่เราคิดเลยฉะนั้นความศรัทธาเนี่ยเป็นองค์ประกอบ
เออ ครับ
ความศรัทธานะครับในแง่เรากำลังพูดถึงคำว่าความศรัทธาของการศรัทธาที่เราทำให้คนอื่นศรัทธาเรา
ความศรัทธา ครับ
แต่เราไม่ได้เปรียบเทียบว่าการศรัทธานี่หมายถึงการศรัทธาศาสนา หรือว่าศรัทธาจาก ที่เราคิดว่าเป็นเรื่องของ ความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่นะ
ฮะ คนละอย่าง
เรากำลังพูดถึงความศรัทธา กับการที่เราอยู่ร่วมกับคนในสังคมแล้วทำให้คนในสังคมศรัทธาเราเราพูดถึงคนต่อคนไม่ได้พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ได้พูดถึง
ครับ
สิ่งที่เรานับถือแต่สิ่งที่เรานับถือเนี่ยก็คล้ายๆกันเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ศรัทธาเนี่ย บางครั้งเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเหลือเราแต่เรามีความเชื่อเป็นทุนในใจ
ครับ ว่าพระ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วย
จะ ช่วย
แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เนืองๆของชีวิตเกิดความมั่นคงเกิดความเชื่อใจว่าทุกครั้งมีปัญหาไปขอ
ครับ
ศาลเจ้านี่แหละช่วยได้ตลอด
อืม
เพราะว่าพลังศรัทธามี
ครับ
ก็เป็นผลของความศรัทธานั้น
เกิดจากจิตใจ เออ
เห็นไหมนะ แต่ถามว่าทั้งสององค์ประกอบเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันไหมก็เรื่องเดียวกันก็ต้องมีองค์ประกอบถึงต่อไปนี้หลายคนก็บอกความศรัทธาเนี่ย เป็นอย่างไรแล้วก็มีองค์ประกอบอย่างไรแล้วก็มีคนสงสัยนะว่าและไอ้ตรงเนี้ยเอาไปใช้ยังไง
อืม
กับการทำงาน
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของขายตรงนะฮะ
ครับ
มีคนมักจะถามว่าเอาแล้ว คำว่าศรัทธาในแง่ขององค์กร
มันมีความสำคัญมากขนาดนั้นเหรอ
มีความสำคัญนะ
เออ
เพราะว่าในแง่ของความศรัทธาของการทำงานเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะ นักธุรกิจเครือข่ายเนี่ย สำคัญเลย
หมายถึงว่าศรัทธาในอาชีพที่ตัวเองทำก่อน
คือเรื่องของอาชีพเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าวันนี้เนี่ยถามว่าเราจะเอาจากเรื่องราววันนี้เนี่ยมาใช้ต้องบอกมา
ครับ
apply มาใช้กับชีวิตเราอย่างไร เพราะหลายคนก็นึกไม่ออกเอ๊ะแล้วถ้าเกิดชีวิตจริงๆเนี่ยเราจะให้คนศรัทธาเราหรือเราจะศรัทธาสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม ครับ
มันหมายถึงอะไรและต้องเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าเรื่องของอาชีพเราก่อน
ครับ
ถ้าบอกวันนี้เราไม่ศรัทธาในอาชีพเราเพราะว่าเราไม่เชื่อใจย้อนจากข้างบนลงมานะดูสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
คือถ้าบอกว่า ถ้าวันนี้ความศรัทธาเนี่ยเราศรัทธาในอาชีพของเราแต่เราไม่มีความเชื่อใจในสิ่งที่เราทำเลย
ครับ
และงานของเราก็ไม่มั่นคงเลยไม่ยั่งยืนด้วยนะ
เออ
เพราะเราไม่มุ่งมั่นและเราก็ไม่พยายาม
เขาเรียกมันจะเติมความไหม้นำหน้าหมด
มันก็ไม่
ย้อนกลับลงมา
ถามว่าไอ้ความช่วยเหลือไม่ต้องพูดถึงเราตัวเราเองเราไม่ได้คาดหวังว่า
เออ
ความช่วยเหลือจะเกิดกับผู้หนึ่งผู้ใดแต่เราเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเอง
ครับ อืม
นึกว่าใช่ไหมฮะ
ฮะ
เอาแค่ตัวเราเองก่อนเนี่ย
อยู่ไปวันๆน่ะ
เราไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้เลยในการเชื่อใจในสิ่งที่เรากำลังทำเหมือนกับเดินมาครึ่งทางก็เจออุปสรรคก็เลิก
เออ
นะอันนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำให้เราศรัทธาตัวเองเพราะฉะนั้นความศรัทธาตัวเองเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จ
ครับ
แต่ใครก็แล้วแต่ที่จะใช้ให้เกิดความศรัทธาความศรัทธาจะเกิดเป็นผลเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ที่เราได้พูดที่อธิบายกันเนี่ยนะฮะเพราะถ้ามีองค์ประกอบครบเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับจะนำมาซึ่งความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่แล้วท่านก็จะสำเร็จโดยไม่ยาก
ครับเดี๋ยวช่วงหน้า คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเราจะมาวิเคราะห์ทำไมผู้นำ แรกๆก็สมาชิกสายงานศรัทธาเหลือเกิน พออยู่มาสักพักอยู่ไปสักพัก ทำไมพลังศรัทธาผู้คนเริ่มหดหายไปเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา